ของการ หารทศนิยมนะคะมาดู การหารทศนิยมนะคะ หลักการก็คือ 1 เราจะเปลี่ยนทศนิยมให้อยู่ในรูปของการหารเศษส่วนเนาะเราใช้หลักการหารนะคะ ตัวตั้งคงเดิมเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนทำยังไงมาดูตัวอย่างข้อ 1 นะคะ 22.04 หารด้วยลบ 7.6 นะคะ22.04 นะคะทำให้อยู่ในรูปของเศษส่วนก็จะได้เป็น 2,204 หารด้วย 100 ทำไมเป็น 100 ก็คือทศนิยม 2 ตำแหน่งเป็น 100 นะคะ 3 ตำแหน่งก็เป็น 1,000 นะ 1 ตำแหน่งก็เป็น 10 อย่างเงี้ยค่ะหารด้วย ลบ 7.6 เปลี่ยนเป็นเศษส่วนก็ได้เป็นลบ 76 ส่วน 10 ทำไมส่วน 10 ก็ทศนิยม 1 ตำแหน่งเนาะจากนั้นเราจะใช้ความรู้เรื่องการหารเศษส่วนมาใช้นะคะ ตัวตั้งคงเดิม 2,204 2,204 หารด้วย ส่วนด้วย 100 เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนจากลบ 70 ส่วน 10 ก็กลายเป็น 10 ส่วน 76 นะคะ จากนั้นเราจะทำการตัดนะคะ0 ตัด 0 เห็นไหม ต่อไป การตัดนะคะ เราตัดได้ทีละคู่นะลูก 1 คู่ก็ตัดได้ 1 ครั้ง ตอนนี้ 10 กับ 100 ตัดไปแล้วนะคะ ต่อไปคู่นี้ครูจะเอาแม่ 2 ตัดนะ เพราะว่ามันลงท้ายด้วย 6 กับ 4 ก็คือแม่ 2 ตัดเนาะ2 3 6 เหลือ 1 เหลือ 16 นะคะ 2 8 16 ต่อไปอันนี้ คู่นี้ครูตัดไปตัวหนึ่งแล้วนะคะ เหลืออีกตัวหนึ่ง2 1 2 2 1 2 2 หาร 0 ได้ 0 2 2 4 นะคะ ต่อไปดังนั้นครูจะเขียนว่ามันเหลืออะไรบ้างเนาะดังนั้นข้างบนนะคะ เนื่องจากเป็นคูณต่างเห็นไหม ต่างกัน ได้ลบนะคะต่างกันได้ลบ จากนั้นครูก็จะดูว่ามันยังตัดได้ไหม จะเห็นว่า 1,102 กับ 38 เนี่ยลงท้ายด้วย2ลงท้ายด้วยเลขคู่นะคะ ดังนั้นครูจะเอา2หารนะคะ2อะไร2 1 2นะคะ เหลือ 1 2 98 ได้ 19 นะคะ ข้างบนก็ยังอยู่ที่แม่ 2 2อะไร 2 50 เศษ 1 เหลือ 10 นะ 2 50 หมดแล้ว เหลือ 2 2อะไร2 1 2 นะคะ จากนั้นก็จะเหลือเป็นลบ551 ส่วนด้วย 10 คูณ 19 นะคะ จากนั้นครูจะดูว่า 19 กับ 551 หารกันลงตัวไหมครูก็เอาไปตั้งหารลูก 19 551 หารด้วย 19 19 2 38 ลบลงมาได้ 17 ดึง 1 ลงมานะคะ 19 9 ได้ 171 เศษ 0 ดังนั้นแสดงว่า 19 หาร 511 ลงตัวคือได้ 29 นะคะ ดังนั้นก็ 19 1 19 19 29 นะคะ เวลาตัดนะ เอาค่อยๆตัดนะคะ ค่อยๆตัดไปเนาะ ต่อไปดังนั้นบรรทัดต่อไปก็จะเหลือเป็นข้างบนอย่าลืมนะคะ ติดลบ ข้างบนเหลือ 29 ข้างล่างเหลือ 10 คูณ 1 ได้ 10ดังนั้นส่วน 10 ก็คือทศนิยมกี่ตำแหน่ง 1 ตำแหน่งถูกไหม ดังนั้นจากลบ 29 ส่วน 10 ก็จะได้เป็นลบ 2.9 จากนั้นเราก็สรุปคำตอบลูก ดังนั้น 22.04 หารด้วยลบ 7.6 ก็จะเท่ากับลบ 2.9 นะคะอ่ะต่อไปมาดูข้อ 2 นะคะ ข้อ 2 นะคะ ลบ 39.52 หารด้วย 1.6 นะคะอ่ะเปลี่ยนเป็นเศษส่วนลบ 39.52 ก็ได้เป็น 3,952 ส่วนด้วย 100 เห็นไหมคะทศนิยม 2 ตำแหน่งส่วน 100 นะคะ หารด้วย 1.6 ส่วน 10 ก็ได้เป็น1.6 ก็ได้เป็น 16 ส่วน 10 ตัวตั้งคงเดิม เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วน จากนั้นตัดตรงนี้ก่อน 0 ตัด 0 นะคะ 16 กับ 3,954 ครูจะลองเอาแม่ 4 หารดูเนาะ น่าจะได้นะคะ 4 4 16 4 9 4 36 เศษ 3 นะคะ ถ้าเมื่อกี้ถ้าคิดในใจได้ก็คิดแต่นี้ครูแอบเขียนนะ จะได้เห็นชัดนะคะ เป็น 35 4อะไรได้ 35 4 8 32 เศษ 3 4 8 32 ลงตัวพอดีเนาะ ดังนั้นก็จะเหลือเป็นติดลบนะคะ ต่างกันติดลบ 998 10 ตัวนี้หายไปแล้ว เหลือ 10 คูณกับ 4 อ่ะครูจะเอาแม่ 4 ตัดอีกรอบหนึ่งนะคะ 4 1 4 4 2 8 4 หาร 9 ได้ 2 นะคะ เศษ 1 4 อะไรได้ 18 4 4 16 เศษ 2 4 อะไร 28 4 7 28 ดังนั้นแสดงว่า 2 ตัวนี้หารกันลงตัว ดังนั้นตอนนี้หมดแล้วครูไม่ต้องเอาไปตั้งหารแล้วนะคะ ก็จะได้เป็นลบ 227 ส่วน 10 ดังนั้นส่วน 10 ก็ทำเป็นทศนิยม 1 ตำแหน่งก็ได้เป็นลบ 24.7 ดังนั้นคำตอบก็คือลบ 24.7 นะคะ โอเค นักเรียนลองไปทำดูนะคะ เดี๋ยวเราติดปัญหาตรงไหนก็ลองถามได้เนาะ โอเคสำหรับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ